สวัสดีครับ เราจะมาเล่นไมน์คราฟกัน ดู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 
เข้ามาเซิร์ฟดิ
อืม อาชีไม่เปิดเซิร์ฟเหรอ
เปิด
แต่ไม่เห็นนะ ขอเข้าไปเซิร์ฟตัวเองก่อน อาชีเข้ามาเล่นเซิร์ฟพี่เปมดิ
เดี๋ยวก่อน
วันนี้เราจะมาเล่นมาครับ ศูนย์จุดสิบสอง จุดสาม นะครับ น้องผมเล่นใน iPad นะครับ บ้านข้างๆนี้มันรบกวนเสียงดังด้วย วันนี้เราจะมาหาของกัน รอน้องผมเข้ามา นี่แหละ นี่ไหนพวกเป็นจ่อ จ่อ จ่อโอ้ยเด็ก เด็กเอ้ยเด็กเอ้ย ยังไม่เข้ามาอีกเหรอ เดี๋ยวผมไปดูเซิร์ฟน้องว่าได้ยัง ไปเปลี่ยนชื่อดูก่อนชิ ฮะ เปลี่ยนภาษาดูก่อน เดี๋ยวค่อย โอ้ เดี๋ยวผมจะเอาเข้าใหม่ดูนะครับ มาครับมาครับ เดี๋ยวอีกวันหนึ่งเดี๋ยวเพื่อนจะมาดูมาครับกันนะครับ อืมกังฟูแพนด้าอะไรครับ มาดิ เข้ามาที่เซิร์ฟพี่ไปมา เดี๋ยวให้ของมาเซิร์ฟพี่ไป ชิมาโลมาโล
ครับป๋า ครับผม
เนี่ยเดี๋ยวดู
อ๋อผมก็กำลังนั่งปั้นงานอยู่ครับป๋า
นี่อาชีพูดเลย
วันนี้ออกไปสิบ
ลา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 
วันนี้เช้าโอ้ตั้งแต่ หกโมงเช้าอ่ะป๋า
น้องผมเพิ่งเข้า เอ๊ะทำไมมันเล่นด้วยกันไม่ได้เมื่อกี้เล่นได้
ครับป๋า
เดี๋ยว
ไม่เอาเลย
มาแล้ว
ผมนั่งตั้งแต่เช้าป๋าก็เจอพวกยูสองบ้าง
ผมอยู่ที่บ้านนะครับ
เปลี่ยนจอไป
ผมอยู่ที่บ้านอัศวินแล้วนะครับ
สองตัวสามตัว
เดี๋ยวผมจะแบ่งของให้ครับ
ไปกันเลย
อ๋อครับ
โอ้ยปวดตาโดนพัดลม
อ๋อ
เดี๋ยวก่อน
ไฮ
ครับ
เดี๋ยวทำ
เฮ้ยเอาท็อตไปด้วย เอาจ้ะ
อ่ะพี่แบมท็อต
เดี๋ยวค่อยเอา
พี่พี่พี่ เดี๋ยวผมเอาก่อนแล้วกันหนึ่ง
อืม
ครับ
อืม นี่มันจะเป็นสงคราม
ยังยังจอฟ้าอยู่ครับอ่ะ
ก็เดินจากไป
แนน
ถ้ากดไม่จำเป็น
แนนป๋า แนนดอก
โอ้ยปวดตาจริงๆค่ะ
ไม่ไม่ไม่ได้ป๋าถ้าอย่าอย่าอย่ายกด้วยนะป๋ามันช็อตกลัวแนน
โอ้ยไม่เชื่อคุณก่อน อ้าซอมบี้อ้า
เจียทิ้ง ป๋าเจียทิ้งอาการนี้นะ
บากโฮยังไม่เกิดเหรอ
เจียเจียทิ้งครับ
พี่พี่พี่ มาหาบล็อกแปดอัน
นั่นคือฐาน ฐานที่พวกปากโฮจะเกิดนะครับ
ใช่ก็ก็นั่นแหละมัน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 ไปเลยมันมันช็อต
เดี๋ยวผมทำ เอาซูมให้ดู
มันช็อต จริงๆป๋ามันอ่อนแอจะตายไอ้ตรงนั้นแหละ
นี่ครับตรงเนี้ยที่เป้ามันชี้อยู่นะครับ
บางทีผมก็เคยเจอเมื่อก่อนผมงัดซิงค์
เราต้องไปทำลายมันทิ้งซะ
งัดงัดมันงัดไม่ออกผมก็ใช้แรงนิดเดียวนะปึ๊บแนนซะงั้น error เลย
ตอนนี้ปากกาโฮยังไม่เกิดนะครับ
ยิ่งวันนั้นมีอยู่วันหนึ่งป๋าตลกมาก iPhone ห้า เอส
ตอนนี้พวกเราก็ได้โอกาสแล้ว
ห้า เอส ช็อตมา
พี่ครับมาดูที่บ้านก่อน
มันช็อตแล้วรู้สึกมันร้อน
เดี๋ยว
พี่ผมให้
ตรงบี
ขุดหินได้ยัง
สอง นะ ผมเปลี่ยนฝา เปลี่ยนเสร็จ
เฮ้ยปากกาโฮ
ผมก็แบบตอนไม่ตอนตอนแรกๆเปิดเปิดเปิดได้เปิดได้มันจะ
อยู่ในกล่องนะครับ
เฮ้ย
ขึ้นขึ้น Apple แล้วก็ดับ
อยู่ในกล่องนะครับ
Apple แล้วก็ดับแต่มันร้อน
อุ้ย ไปไป
ผมเปลี่ยนบีสอง
พี่อยู่ในกล่อง
ไปไป
พอเปลี่ยนเสร็จผมเอา supply ที่เปิดดู
อาวุธอยู่ในกล่อง
มาแล้วปากกาโฮอ่ะดูดิ
ขึ้นหน้าเออไอบี เอ็ม ยู Mode ซะงั้นป๋า
มาลงมาลง มาลง
เฮ้ยขำเลยอ่ะวันนั้นเฮ้ยอะไรเนี่ย
ระเบิดเลย
มาลง
งงเลยจากจากที่ว่าเอ้ยได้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 ตังค์แล้วเปลี่ยน
มาดูในกล่องของ
บีสองส่งได้เลย
โอเคไหม
ไม่หินเหรอ
ที่ไหน error เองเลย
ฮะ
ไม่หินเหรอ
พอ restore เสร็จ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเข้า
ติดนู่นเลยติด error ไออะไรนะ สี่ นั่นแหละสี่ศูนย์ศูนย์ห้าอย่างที่ป๋าบอกนั่นแหละ
พี่แปมที่ขุดหินได้ยัง
ได้แล้ว
ติดเลยตอนนี้ผมจะส่งไปให้เดเจียครับ
ไปเจอสเกล
เดเดบอกว่าอย่าอย่าอย่ายกอย่ายกเลยอันตรายเจีย
เราก็ในถ้ำ
ฮู้มาทางนี้สิ
ทิ้ง เจียทิ้งแล้วก็เดี๋ยวเขียนใหม่
ไม่เห็นเลย
นั่นแหละสี่ศูนย์ศูนย์ห้าอย่าอย่ายกป๋ายกยกตัวของแนนมันเองอะป๋า
เดี๋ยวขอพักแป๊บหนึ่งนะ มาแล้วนะคะ
คือมันเหมือนกับว่าถ้าเราถ้าเราไม่ไม่ไม่ไป
ผมเก็บอาหารอยู่
restore มันมันก็อยู่นะ
โทรมาบ้านที่ชิแล้ว
แต่พอ restore เสร็จปุ๊บ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โทรมาบ้านแล้ว
มันเงียบมันเงียบของมันเองอะป๋า
มันรู้ที่แอบแล้วอ้าว
นั่นแหละครับ
มีอาหารอยู่ในกล่อง
เจียเลยป๋าเจียทิ้งป๋าแล้วก็
นี่ขวดมาได้ยัง
แล้วก็เอาเม็ดใหม่ เม็ดใหม่วาง
อาวุธอะพี่มันได้ยัง
ยังไงนะเม็ดใหม่วางเพื่อจะเข้าหน้าสวัสดี
ยังเหรอ ยังเหรอครับ
แล้ว
เดี๋ยวมาถ่ายรูปกันนะฮะ
อ่า
ออกมาด้านนอกแล้ว
อ่าเดี๋ยวนะวันนั้นเด
ถ่ายรูป
ขวา
บอก
ถ่ายรูป
นะครับขาขวา
อยู่ขั้นขั้นตอนแต่เดทำให้ผมหมดเลยแกบอกว่า
มาถ่ายรูปกัน
เอาเม็ดใหม่วาง
ขวานะครับขวานแมวครับ
เพื่อเพื่อเข้าเพื่อเข้าหน้าสวัสดีเพื่อไปเอาอีนี่แล้วเพื่อมาเช็ค
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
serial
งั้นเดี๋ยวผมครับขวานก่อนนะครับ
พูดอย่างนี้อยู่นะ ผมก็งงงงกับขั้นขั้นตอนการทำอยู่นะ
เดี๋ยวต้อง
ไม่มี
ครับ
อันนั้นก่อน
ม้าหรือเปล่า
เป็ดยังแม่ มาเร็วหันมาเร็วมองกล้องหน่อย มองกล้องหน่อย
ครับของ
มองกล้องมองกล้องอ้า
ใช่ใช่ครับของผมนี่ตอนดี
เดินหนีซะได้
เอฟ พี Mode แทนที่ serial จะขึ้นมันมันไม่ขึ้นมันเขียนว่าไม่มี
ถ่ายคนเดียวก็ได้
ไม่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 มีนี่ผมรู้ละ error แน่นอน
ฮ่าฮ่า หนึ่งสองสาม
ครับ นั่นนะครับ ก็เลยผมส่งไปแล้วส่งไปให้เดย์
จับภาพเสร็จแล้ว
เฮ้ย
เจียเจียแล้วก็
โอ้
ซอมบี้
ผมกะจะให้เดย์วางกลับมาเลยครับง่ายดีครับ
ปิดก่อน
ครับเอาให้จบตรงนั้นไปเลยครับ
อันนี้ผมแค่ทำ
ครับ
เพิ่งทำแค่คลิปแรกนะครับเดี๋ยวผมจะทำหลายๆคลิปเลย
นั่นแหละฮะ มันอ่อนแอป๋ามันอ่อนแอ
เพื่อให้ทุกคนได้ดู อย่าลืมกดไลค์ให้ผมตอนที่จะจบด้วยนะครับ
เนี่ยเห็นวันนี้เดย์โพสต์โพสต์หน้าเฟซของเดย์นะ iPhone หก
พี่แบมเอาที่เอาที่ขุดไม้อีกอันนึงมาดิ
รู้สึกสามบอร์ดเนี่ย Wi-Fi ป๋า
ที่ขุดไม้เหรอ
อืม อยากจะไป
Wi-Fi นี่มันมันไม่ธรรมดานะ ตอนตอนนี้ยังยังไม่ฟื้นเลย
บุกครับ อืมอันนี้ก็ต้องขวา
เนี่ยผมก็เลยบอกเดย์ให้ไปไล่ตรงที่ผมบอก
อันนี้ก็ต้องขวา
ไฟ คำสั่งจากซี
อันนี้ก็ต้องขวา
พี ยูมา เนี่ยครับตอนนี้ยังยังไม่ฟื้นขนาดเดย์เปลี่ยนเว็บใหม่ไม่ฟื้นป๋า
นี่ขวาเออเสร็จแล้ว
สุดยอดนะไอไอโฟนหกนี่มัน Wi-Fi พังทีนี่มันมันต้องไล่ไล่กันทุกขาเลยนะป๋า
เฮ้ย พี่ซอมบี้ครับ
ที่ซอมบี้อย่างนั้นเหรอ
ครับมันเป็นอะไรที่แบบ งงมากผมงงอยู่
มีสองตัวคนละตัว
ครับผมแต่ผมเคลียร์ไปแล้วสามบอร์ดอาการคล้ายๆกันเลยทั้งสามบอร์ด
มาที่บ้านผม
ครับ ก็งงอยู่ว่าแค่ Wi-Fi ยากอะไรยากเย็นขนาดนั้น
อืม เท่านี้นั่นแหละ
ครับ
มันฆ่าผมตาย
เดี๋ยวผมจะแก้แค้นให้น้องเอง
ผมตายเลย
โอ้ เกิดมาตายอีกเหรอ หนึ่ง
ครับ อืม
พี่ผมชอบตาย
ติดกระแสไม่ไม่ติดหมายความว่าจอ
เจออะไรยิงอ่ะ
สเกลครับ
มืดไปแล้วเนี่ยป่ะ
มาช่วยหน่อย
เดี๋ยวคาบดาบก่อน
จอมืดไปแล้ว
ดาบหินของเทพเจ้าฮ่าเลลูยาเลลูยา
พี่เอาให้หน่อย
อ่าครับครับ
สู้มันหน่อย
อยู่ทางไหน
อืม
สเกลลี่เออ
มาเจองานแบบ
พี่พี่พี่
อือ
ทำมาก่อนนี่
ดาบหินอ่ะดาบหิน
อือ
เจ็บหัวนะป๋า
มีแล้วมีแล้ว เย
พี่แบมได้
้
ก็ผมก็ยังไม่ผ่านเลยตอนนี้มี
ยังอ่ะดาบหิน
มีแล้ว
ห้า เอสห้าจี
พี่แบมหาให้ชิว
อืออือ
ข้างนอก
หน่อยดี
อีมี่หาย
ก็ขุดดิใช้ที่ขุดหินอะ
ทั้ง Power Baseband ทั้ง ซี พี ยู Baseband ผมวางทั้งสองเว็บแล้วไม่ขึ้น
เดี๋ยวชิวขุดมา
โอ้ยน่ากลัวน่ากลัว
ผมงงงงอยู่ไม่ไม่ขึ้นป๋าอีมี่ไม่มา
ตายจะตายแล้ว
งงเลยแต่ถ้าเป็นบอร์ดบอร์ดไทยบอร์ด
เดี๋ยวครับดาบหินให้
อี เอส อ่ะขึ้นนะ
เฮ้ย
ผมวางบอลใหม่ทุกครั้งมันก็ขึ้นนะป๋า
พี่มันตีผมเนี่ย
อืมเจอแต่ละตัวก็โอ้ปวด
จัดการนี่หน่อยนี่ไอพี่ซอมบี้พี่ซอมบี้เนี่ย
งงเหมือนกัน ไม่รู้จะไล่ตรงไหนต่อ
เฮ้ย
จัดการ
มันเริ่มมาแล้ว
พี่ซอมบี้หน่อย
ครับ
อืม
นั่นมันขึ้นไปตามแล้ว
แล้วคืนคืนนี้ทำงานหรือเปล่าป๋า
อันพังประตูเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
ระวังด้วยซูเปอร์แมนเอือ
ครับครับผมไม่ไม่ไม่ได้ยินครับป๋าโทษที
เอาของไปเลย
อ๋อเปล่าก็คืนนี้ทำงานหรือเปล่าป๋าปั้นงานหรือเปล่า
เดี๋ยวพี่เอาทีหลังก็ได้
อ๋อ ผมก็ว่าผมโหตั้งแต่เช้านะผมเบลอเลย
โอ้ย
พี่ซอมบี้อ้าเลลูยาเลลูยา
ป๋า
มาเดี๋ยวผมฆ่าเอง
อ๋อครับ
นี่
อืมครับ
จมน้ำ เอาของ
อืม
อืม
ครับ
ระวังด้วยพี่ซอมบี้กำลังขึ้นฝั่ง
ก็ว่าก็ว่าอยู่อีกสักพักก็ต้องรีบ
อืม
ช่วยด้วยเย
แล้วแหละป๋าไม่ไหวแล้ว
่
พี่ฆ่าให้
เอาดับหิน
มันเดี๋ยวนี้มันตื่นเช้าผมมาในป๋า
มาให้หน่อย
เอาไป
หกโมงเช้าผมตื่นเป็นนิสัยแล้วอะป๋า
ด้านหลัง
ไหน
ด้านนี้
หกโมงตื่นมาก็เอาละล้างหน้าล้างตาก็มานั่งทำงาน
โอเค
นี่
แล้ว ครับมันกลับกลายเป็นติดไปซะแล้วป๋า
เอาที่ขุดไม้ไปเถอะ
ขอบคุณ
พี่พี่ไปไปทำให้หน่อย
ไม่แต่ทำตอนคืนนั่นแหละป๋า
เอาลูกธนู ลูกธนู
เออ
แล้วกระดูกด้วย
ไปเหรอ
เผื่อ
เผลอนะคะไม่ใช่เผลอ
อืม ใจเย็นป๋า
ไป
ที่ได้
ใจเย็น
เราจะไปหาที่บุก
คาบไป
ใจเย็นป๋า
ปากกะโฮ
เดี๋ยวชีจะ
ป๋าต้อง
อยู่ไกล
ขุดไม้
ทำถ้าถ้าตัวไหนยากป๋าก็เอามาทำตอนคืน
เลย สเกลด้วยไอชิอ้าว สเกลไอชิกลายเป็นสเกลแล้วเหรอ
ป๋าต้องหมุนน่ะป๋าอย่าไปทำแต่เครื่องเดียวมันเสียงานเครื่องอื่นหมด
ไม่ใช่
ได้ได้ไง
คราวนี้ถ้าถ้าป๋าส่งไม่ส่งไม่ตรงเวลาอย่างเงี้ยเดี๋ยว
เอื้อ อุ้ยโทษทีเผลอกดออก
มันรอบหน้าเขาก็ซีเรียสอีกนะ คนที่เขาส่งงานเราอะ
เออมาถึงก็เจอปากกะโฮ
ช้าเลย
แล้วพวกเรามาถึงก็เจอปากกะโฮแล้ว
ของผมนี่นู่นเลยสิบวัน
เฮ้ยชิเจอตัวเด้งดึง
สิบห้าวัน เต็มที่แบบงานแบบดองจริงๆนะดองดองดองเกือบจะเดือนอะ
เกิดมาตัวเจอเด้งดึง
ระวังด้วยบ้านจะพังแล้ว
ถ้าเดือนหนึ่งเต็มที่คืนละไม่เอาแล้ว
จริงเหรอ
ส่งเลยไม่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 ทำละ
อืม
มันเป็นไปไม่ได้แล้วป่ะ
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
ครับ
อุ้ย ลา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 
อ๋อไม่ใช่ป๋าซื้อสั่งเพจพี่โจป๋าต้องใช้เพจเพจสูง ป๋าห้ามตัดห้ามตัดผมเคยเจอมาแล้วกับตัวผมเองนะประสบการณ์เลยผมตัดเสียมาหลายตัวแล้ว
ทางไหนก็มีแต่ปลากระโฮนะ
ห้ามห้ามตัดป๋า
อืมคนกลับออกไป
ป๋าใช้เพจสูงบอลถ้ามันเกิน
ไอชิโตะสู้เล่นงานอยู่
ป๋าใช้หัวแรงปลายแบนๆนะครับปลายตัวตูด
อืม
อืมโอ๊ยมันโดน
ยาวอ่ะ เอาตัวนั้นไปปาดปาดแป๊บเดียวป๋าปาด
ชิสาม
อุ้ยมาแล้วสลามเด้งดึงเด้งดึง
ปึ๊บ ปึ๊บเสร็จคราวนี้มัน มันจะดูดตะกั่วไปถ้าขาดป๋าก็เติม
เหมือนกับ ของใหญ่ๆยาวๆถ้าคนคนอื่นรู้ก็บอกมาได้เลยนะครับว่าคืออะไร
ป๋าก็ป๋าต้องทำอย่างนั้นนะครับ ป๋าห้ามใช้คัตเตอร์เด็ดขาดป๋า ขาด ขาดเลยขาดใต้เม็ดเลยป๋าอย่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 าใช้ป๋าอย่าใช้ป๋าสั่งพี่
มีไข่สองแก่นและมี ไส้กรอก
ป๋าสั่งพี่โจเลยครับมันจะเป็น
เฮ้ย เฮ้ยพี่ซอมบี้ใส่กุ๊ด
อ่ะครับ
ใส่ชุด
ไอ้ที่
เกาะเอ็มชาร์จ
ไอ้ที่แผ่นรวมๆผม
ใส่ชุดเกาะเอ็มชาร์จด้วย
ผมไม่เคยบอลเลยอ่ะป๋ามันผมเคยบอลมาแล้วมันเม็ดมันถูเม็ดมันเบี้ยวอะไรก็ไม่รู้
เดี๋ยวชี้คอดาบหินไปจัดการมันเดี๋ยวแบ่งเดี๋ยวแบ่งชุด
ครับเม็ดมันเกินนะครับ
อืมมันไม่มีชุดให้หรอก
ป๋าใช้ตัวนั่นแหละครับตัวที่ผมบอกตัวสูงของของพี่
นี่
บ้านพ่อจะพังแล้ว
โจครับ work work แล้วป๋าก็ห้ามห้าม ใช้คัตเตอร์กรีดครับ ป๋าต้องเอาปลายหัวแรงครับ
ไอปวดตา
อืม
ปลายหัวแรงปาดหรือว่าเป็นปลายปลายแหลมๆนั่นนะปลายแหลมๆปาดแบบปาดดูดดูดดูดไปทีละนิดอะป๋า ครับ นั่นแหละครับ
ขมอน เฮ้ย อืมโจมตีโจมตีใส่พี่เหรอโจมตีใส่พี่อืม
เพราะว่าผมผมเคยเจอมาแล้วขานั่นแหละทีนี้ ขามันหลุดขึ้นมาเลย
เรียนจะแกล้งว่าชื่ออะไร
หลุดเสร็จแล้วซ่อมยากอีกนะป๋า
เขาจะได้จำ เขาจะได้จำชื่อพวกเราไม่ได้ ผมชื่อว่า คุณ เด็ก
ถูกครับนี่
เด็กๆครับ
ล้อเล่นนะครับ
ครับ
ผมชื่อว่า เดี๋ยว เมื่อกี้เห็นมันยัง
อื ม
พี่แป้ม
ครับครับถ้าอย่างนั้นก็ได้อยู่นะป๋าเนาะ
ไม่ใช่ชื่อว่าพี่แป้ม
เราก็ลูดเบาๆเนาะให้มันเสมอกันไปเนาะ
ชื่อว่าพี่นาย
ใช่ผมก็ว่าอย่างนั้นก็ได้อยู่
มาเลยพี่อาย ชื่อชื่อว่าพี่อาย
อืม ใจเย็นป่าใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวถ้า
เนาะ
อืมเดี๋ยวพี่
จบ
พี่อาย
อาจัดการ
สนุกแน่
ไอ้พี่อา
สนุกแน่ถ้าป๋าปั้นจบตัวสองตัวนะมันเลยคราวนี้ป๋าจะเล่นแต่แลนแล้วคราวนี้
พี่นายก็จัดการให้ ระวังด้วย อายระวัง
พี่อา
ไม่ใช่ อายต่างหากเรา
ครับครับ ยังยังมาไม่ถึงป๋าเดี๋ยว
ระวังด้วย
จัดการให้
ผมว่าพี่เล็กไม่ได้ส่ง
เอ้ย
เออ
มาแน่เลยเดี๋ยว
อืม
ผมว่ารอเนี่ยฮะผมกล่าว
เดินดิน
อายกับนายฮะ
ว่าเออของมาถึงปุ๊บพับค่ำจะโทรเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมต้องไปโอนก่อนแล้วล่ะครับผมว่า
อย่ามาเรียกว่าพี่เปรมนะฮะ เพราะไม่ใช่ชื่อผม
แต่ผมก็ยัง
อืม
ส่งมาแล้วครับ แล้วแล้วเขาก็ขอที่อยู่ผมแล้วด้วยผมก็ส่งไปแล้วด้วย
ตายแน่คราวนี้พวกเนี้ย มาเลย มาดิ
แอบอยู่ในนี้แล้ว
อืม
อายมาที่นี่แล้ว
ยังครับยังครับ
นะ
สลามเข้ามาไม่ได้
ผมว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปโอนเลยโอนไว้ก่อนเลยดีกว่าครับ
เย้ มาแล้วอาย ทางเนี้ยเห็นเราไหม
ครับ
เฮ้ย
เพราะว่า
เพื่อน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 เฮ้ยพี่ซอมบี้มา พี่ซอมบี้ใส่ชุดเกราะปา ปาเราปาโล
มาแล้วนาย
อืม
จัดการมันแล้ว
เอออายอายมันพาพูดผิด
ครับ อืม นั่นแหละค่อยไปใจเย็นป๋า
เย้ โอ้โห What the fuck me
นะฮะ
ไม่ใช่
นั่นไงผมตาย
แต่ พูดได้เลย
เห็นพี่ซอมบี้ใส่ชุดเกราะไหมฮะ
ออน
เพื่อน
หลังออนเหรอ
อายมานี่เร็วอาย
ๆนั่นแน่ แต่ผมต้องเพิ่มพลังในใต้น้ำ
หลังออนใช่ไหมป๋าแล้วแล้วตรงไหนออนบ้างล่ะ
เมื่อกี้เขายิงอะไรปากาโฮ อืม
อือหือ
อืมมาเอ้ยมัน
หลัง
โอ
โจมตี
ออน
้ย
มันโจมตีใส่
เดี๋ยวนะหลังออนสนามนั้นเดี๋ยวนะ
โจมตีแรงจริงๆแอบในใต้น้ำก่อน
อืม
เดี๋ยวนะผมจำไม่ได้ผมเคยเจอเจอแค่
อืมพี่ซอมบี้พี่ซอมบี้อะหยัง อะหยังอะหยัง
แค่ครับ
อืมเกิดมาก็ฆ่า
ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะคะ